สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูรวิภาคุณาพรหมอีกแล้วนะคะ ก็มาได้พบปะการเรียนออนไลน์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์นะลูก เก็บตกนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปจดหมายลาป่วยให้ไปดูจดหมายลาป่วยก่อนนะลูกนะ แล้วมาดูคลิปนี้เป็นจดหมายลากิจนะคะ ก่อนอื่นต้องสวัสดีผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ที่ติดตามมาด้วยดีเสมอ แล้วก็ช่วยกำกับลูกๆการเรียนออนไลน์ แล้วก็ทำใบงานส่งคุณครูนะคะอ่ะวันนี้มาในธีมตรุษจีนสีแดง เพิ่มความเฮงความปังนะคะ ให้กับคุณครูผู้ปกครองและลูกๆทุกคนให้มีสีสันในการเรียนเนาะอ่ะต่อไปเราไปเริ่มเรียนกันเลยอ่ะเราจะเรียนเรื่องจดหมายลากิจกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะเกริ่นให้ก่อนระหว่างนี้นักเรียนก็ไปเตรียมกระดาษมานะคะ กระดาษใช้เป็นกระดาษสมุดเหมือนเดิม ดินสอยางลบให้พร้อมนะคะอ่ะคุณครูเอาตัวอย่าง จดหมายลากิจเป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ ใช้อ่าคอมพิวเตอร์ พิมพ์ออกมา แต่ส่วนสัดส่วนหรือการจัดหน้ากระดาษเหมือนเดิมนะคะอ่าตัวอย่างเช่น ส่วนประกอบของจดหมายลากิจก็จะมีเหมือนเดิมค่ะ ที่อยู่อ่าทุกจดหมายที่อยู่จะมูจะอยู่มุมบนขวาเหมือนเดิมนะคะ ตามลงมาด้วยวันที่นะ วันที่ก็คือวันที่นักเรียนเขียนจดหมาย การลากิจนี้จะลาก่อนวันที่นักเรียนจะ ทำการลานะคะ เพราะนั้นหนูจะต้องส่งจดหมายลากิจให้คุณครูก่อนล่วงหน้านะคะอ่าจากนั้นก็จะมีคำขึ้นต้นนะคะ เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสามที่เคารพ หรือจะมีแต่ปีที่สามเฉยๆก็ได้ นักเรียนอยู่ปไหนหนูก็ใส่ชั้นนั้นนะคะอ่าแล้วก็ตามด้วยเนื้อความของจดหมาย บอกว่าตัวเองเนี่ยจะไปไหนตัวเองเนี่ย มีความจำเป็นอะไรที่จะไม่มาโรงเรียนนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องแนะนำด้วยว่านักเรียนเป็นใครชื่ออะไรเลขที่เท่าไหร่ครูขอแทรกนิดนึงตรงนี้ เนื่องจากอ่าเนื่องจากดิฉันอ่าบอกไปด้วยว่าชื่ออะไร ในตัวอย่างชื่อศิรดาอินพ่วงใช่ไหมอ่าดดิฉันเด็กหญิงศิรดาอินพ่วง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามเลขที่เท่าไหร่ก็ว่าไป จากนั้นก็ถึงค่อยบอกความจำเป็นของการที่ไม่สามารถมาโรงเรียนได้เห็นไหมเขาเขียนว่า ดิฉันต้องไปทำอะไรนี่ต้องไปงานแต่งงานของคุณน้าที่ต่างจังหวัดนี่คือสาเหตุที่มาโรงเรียนไม่ได้ วันที่เท่าไหร่ก็คือในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอ่ะอันนี้คือวันที่จะไม่อยู่นะคะ ดังนั้นดิฉันจึงขอลากิจเป็นเวลาหนึ่งวัน ย่อหน้าต่อมาจึงเรียนมาเพื่อขออนุญาต ตรงนี้ใช้กับกรณีลากิจนะลูกเพราะเราส่งจดหมายลาล่วงหน้าเราก็จะต้องส่งก่อน แล้วเราก็ต้องบอกคุณครูขออนุญาตคุณครูก่อนว่าเนี่ยจะไม่อยู่วันที่สามสิบเอ็ดนะเพื่อให้คุณครูได้ทราบว่าหากว่ามีสอบหรือมีกิจกรรมหรือมีอะไรที่สำคัญก็จะได้ดำเนินการจัดการ ให้เสร็จทันท่วงทีนะคะนักเรียนจะได้ไม่เสียสิทธิ์หรือ อ่าพลาดโอกาสดีๆไปนะคะก็ต้องแจ้งล่วงหน้าไปไหนมาไหนก็บอกนั่นเอง เมื่อข้อความเสร็จแล้วนักเรียนก็มาที่ คำลงท้ายจะตรงกันกับวันที่ก็คือส่วนที่สามใช่ไหมลูกอ่าด้วยความเคารพอย่างสูงหรือใช้คำว่าโดยความเคารพอย่างสูงก็ได้แล้วก็ลงชื่อว่าใครเป็นคนลาก็คือศิรดาอินพ่วงไม่มีเด็กหญิงไม่มีเด็กชายเหมือนเดิม เมื่อลงชื่อเสร็จแล้วก็ต้องให้ใครรับรองว่าจดหมายที่ลูกเขียนที่นักเรียนเขียนเนี่ยเป็นความจริง ใช่ต้องให้ผู้ปกครองรับรองอ่ะเราก็ไปเขียนลงมาต่อจาก ลงชื่อลงมาข้างล่างแต่ขยับไปอยู่ข้างหน้าให้ตรงกันกับคำขึ้นต้นนั่นเองใช้ข้อความว่าขอรับรองว่าเป็นความจริงก็คือข้อความที่นักเรียนได้เขียนแจ้งคุณครูเนี่ยเป็นความจริงแล้วก็เอาไปให้ผู้ปกครองเป็นผู้ ลงชื่อว่าเป็นความจริงแล้วก็ลงชื่อรับรองมาตรงนี้ให้ผู้ปกครองนะคะเป็นผู้เขียนนะ อ่ากรณีอีกอย่างหนึ่งย้ำนิดนึงถึงย่อหน้าที่สองของเนื้อความจดหมายเนี่ย เป็นการลากิจเราจะต้องแจ้งก่อนว่า จึงเรียนมาเพื่อขออนุญาตกรณีใช้กับลากิจแต่ถ้าเป็นลาป่วยก็แจ้งเพื่อทราบใช่ไหมอ่าป่วยก็คือป่วยแล้วอ่ะคุณครูต้องรับทราบแต่ถ้าลากิจก็คือต้องขออนุญาตลาใช่ไหมคะและอย่าลืมนะคำว่าอนุญาตไม่มีสระอีนะยออาตอญาตญาตไม่มีสระอีบนตอเต่านะลูกนะ อ่าต่อมาเตรียมกระดาษกันหรือยัง หากว่านักเรียนยังไม่เตรียมให้นักเรียนกดปุ่ม stop ก่อนนะลูกนะแล้วไปหากระดาษดินสอยางลบมาให้พร้อมจากนั้นเมื่อพร้อมแล้วก็กดปุ่ม play ดูคลิปต่อแล้วก็เขียนไปพร้อมๆกันกับคลิปเลยนะคะอ่าคุณครูไปเลยนะ เหมือนเดิมได้กระดาษมาเราต้องจัดการกระดาษแบ่งส่วนของกระดาษให้เรียบร้อยค่อยๆพับอ่าอันดับแรกพับกึ่งกลางกระดาษเมื่อได้พับกึ่งกลางแล้วก็พับทบอีกครั้งหนึ่งในขั้นตอนที่สามก็จะได้รูปทรงนี้นะคะแล้วทีนี้เราก็ให้นักเรียนคลี่กระดาษออกมาก็จะได้สี่ส่วนนั่นเอง เนาะอ่าหากใครยังไม่ถนัดก็เขียนเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ในส่วนของกระดาษเมื่อนักเรียนมีความชำนาญแล้วหรือคล่องแล้วหนูไม่ต้องเขียนหมายเลขในส่วนของกระดาษนะคะเพื่อการสื่อสารนักเรียนกับคุณครูจะได้เข้าใจว่าอ่าส่วนไหนเขียนจุดไหนอะไรเขียนตรงไหนนะคะแล้วคุณครูก็ขออนุญาตขีดเส้นแดงๆทับรอยพับนั่นเองนักเรียนไม่ต้องขีดเหมือนครูนะ คุณครูขีดเพื่อให้นักเรียนมองเห็นนะว่าส่วนกระดาษใดใช้เขียนอะไรนะคะอ่านักเรียนไม่ต้องขีดให้นักเรียนทราบไว้ ถ้าไม่ทันกดปุ่ม stop แล้วก็ กดพร้อมแล้วก็ถึงค่อยกด play นะอ่ะอย่าลืม ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมค่ะ ที่อยู่ก็คืออยู่ที่ไหนก็เขียนที่อยู่ที่นั่น มุมไหนเหมือนเดิม มุมบนขวาสุดของกระดาษจะอยู่ในส่วนที่สี่และไม่ล้ำออกมาส่วนที่สามนะลุงนะอ่าเขียนที่อยู่ แล้วเว้นหนึ่งบรรทัดก็มาเป็นวันที่ วันที่ก็เหมือนเดิมค่ะ เขียนวัน เขียนเดือน เขียนพศเลยเนาะ แล้วก็เว้นหนึ่งบรรทัด เว้นหนึ่งบรรทัดในการอ่าขออภัยค่ะ เว้นหนึ่งบรรทัด แล้วก็มาเขียนคำขึ้นต้นในส่วนที่สองของกระดาษ คำขึ้นต้นหาคุณครูเหมือนเดิม ลาป่วยลากิจใช้เหมือนกัน ใช้คำว่าเรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ทับสามที่เคารพ บางคนไม่มีที่เคารพได้ไหม ได้ก็ถูกเหมือนกันค่ะ แต่ที่เคารพมันน่าฟังและสละสลวยกว่าเนาะอ่าแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ผิดนะ เมื่อคำขึ้นต้นเสร็จแล้วนักเรียนก็เว้นหนึ่งบรรทัด อ่า เว้นหนึ่งบรรทัด เขียนเนื้อความของจดหมาย เขียนว่า เขียนอ่ะเขาเรียกตรงตรงส่วนที่สองอ่ะลูกกึ่งกลางของส่วนที่สองขึ้นต้นว่าเนื่องด้วยดิฉัน ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ถ้าเป็นผู้ชายใช้คำว่าอะไร กระผมอ่ะเติมชื่อตนเองลงไป ชั้นไหน ชั้นป สามทับสามเลขที่เท่าไหร่ก็ใส่เลขที่ของตนเองลงไปนะคะ มีความจำเป็นต้องไปไหนไปธุระอะไรก็บอกคุณครูอ่ะอย่างเช่นคุณครูลองเขียนตัวอย่างให้เนาะว่ามีความจำเป็นไปงานบวชของญาติที่ต่างจังหวัดในวันที่เท่าไหร่ให้นักเรียนใส่วันที่ลงไปนะลูกนะ อย่าลืมนะว่าหัวกระดาษน่ะเราใส่วันที่เท่าไหร่ย้อนกลับไปดู หัวกระดาษเราใส่วันที่หนึ่งกุมภาใช่ไหม แต่ทีเนี้ยเราจะต้องลาล่วงหน้า วันลาจริงๆอ่ะ เนี่ยช่องเนี้ยจะต้อง ใส่วันที่เท่าไหร่ เราต้องลาล่วงหน้าอ่ะ ดังนั้นก็ใส่วันที่วันเดือนปีลงไป ดังดังนั้นจึงขอลากิจหนึ่งวันใส่ไปแค่วันเดียว แต่หากว่านักเรียนไปหลายวันนักเรียนก็กำหนดวันที่เอา แต่ในตัวอย่างครูใส่แค่วันเดียวนะ อย่าเตลิดคุณครูนะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะลูกนะ ย่อหน้าที่สองให้มันตรงกันกับเนื่องด้วยนะ ให้มันตรงกันก็คือกึ่งกลางของส่วนที่สองแจ้งว่าจึงเรียนมาเพื่อขออนุญาต อนุญาตไม่มีสระอินะลูกนะ กรณีลากิจต้องใช้ให้ถูกนะคะอ่าแล้วก็เว้นหนึ่งบรรทัด ใส่คำลงท้าย ด้วยความเคารพอย่างสูง หรือโดยความเคารพอย่างสูงได้ไหม ได้นั่นเองแล้วก็ลงชื่อนักเรียนข้างล่างนะคะ ไม่มีเด็กหญิงไม่มีเด็กชาย ลงชื่อเสร็จแล้วใครจะต้องรับรอง ผู้ปกครองเป็นผู้รับรองขอรับรองว่าเป็นความจริงอ่ะตรงที่ครูขีดขีดนี่ก็คือให้นักเรียนเติมชื่อลงไปใครเป็นคนรับรองแล้วก็ให้ผู้ปกครองเซ็นลงไปเห็นไหมเสร็จแล้วจดหมายลากิจ ของเรา ง่ายไหม ง่ายเพราะว่าเราเรียนจดหมายลา จดหมายถึงญาติผู้ใหญ่แล้วก็จดหมายลาป่วยมาแล้วจดหมายลากิจก็ไม่ต่างกันนะคะต่างกันแค่ข้อความว่าป่วยหรือมีธุระนั่นเองนะ อ่า จากนั้นนักเรียนก็จะได้รูปแบบจดหมายลากิจแบบนี้นักเรียนดูดีๆอ่าคำขึ้นต้นอยู่ตรงกับคำรับรองไหม เนื่องด้วยตรงกับจึงเรียนมาเพื่อขออนุญาตหรือเปล่าวันที่ตรงกันกับคำลงท้ายหรือไม่นะคะที่อยู่อยู่ส่วนที่สี่ใช่ไหมอ่านักเรียนเทียบดูให้เหมือนกันนะลูกถ้านักเรียนชำนาญแล้วไอ้หมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่บนหัวกระดาษหนูไม่ต้องเขียนนะลูกนะให้นักเรียนจดจำเอานะคะอ่า แบบฝึกทดสอบ นี่คือตัวอย่างจดหมายลากิจอ่าคุณครูแบ่งส่วนกระดาษเหมือนเดิมเหมือนกันแต่เป็นแค่กระดาษ เอ สี่ นะ อ่าคำขึ้นต้นใช้คำว่าอะไร คำว่า เรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสามที่เคารพเนาะแล้วก็บอกว่าเนื่องด้วยกระผมชื่ออะไรชั้นไหนเลขที่เท่าไหร่มีความจำเป็นต้องไปไหน นะเขาบอกว่ามีงานไปงานบวชพี่ชายที่จังหวัดนครราชสีมากับคุณพ่อและคุณแม่ ไปในวันที่สามถึงห้ากุมภานักเรียนดูวันที่ที่เราเขียนจดหมายคือวันที่หนึ่งกุมภา ไปวันที่สามถึงห้ากี่วัน สามวันที่หนึ่ง สี่วันที่สอง ห้าวันที่สามรวมแล้วดังนั้นเป็นสามวันนะก็ถูกต้องดังนั้นดิอุ้ยคุณครูลืมเปลี่ยนจากดิฉันให้เป็นกระผมนะลูกขออภัยด้วยนะอ่าจึงขอลากิจเป็นเวลาสามวันอ่าย่อหน้าต่อมาใช้คำว่าอะไร จึงเรียนมาเพื่อขออนุญาต ลากิจใช้ขออนุญาตอนุญาตไม่มีสระอินะลูกอ่าจากนั้นคำลงท้ายเว้นหนึ่งบรรทัดก็มาคำลงท้ายลงท้ายว่าอะไรด้วยความเคารพอย่างสูงแล้วตรงจุดจุดจุดไข่ปลาก็ลงชื่อ คนเขียนจดหมายในตัวอย่างนี้ต้องเป็นชื่อใคร อิสระเสรีชัยนั่นเองนะคะอ่าเมื่อลงชื่อเสร็จแล้วก็ต้องให้ใครรับรองผู้ปกครองนั่นเองใช้คำว่าขอรับรองว่าเป็นความจริงข้อความที่นักเรียนเขียนให้คุณครูเนี่ยเป็นความจริงแล้วนักเรียนผู้ปกครองก็ต้องอ่านแล้วผู้ปกครองพร้อมเป็นความจริงอ่ะรับรองให้ลูกแล้วก็เซ็นให้มา ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว หน้าซองจดหมายเหมือนเดิมค่ะ หากว่าส่งจดหมายด้วยตนเองนะคะ นักเรียนก็ใส่ซองหน้าซองก็ จ่าแค่ว่าเรียนคุณครูประจำชั้นที่เคารพอ่าว่าให้คุณครูแค่นี้นักเรียนไม่ต้องเขียนชื่อหนู หรือชื่อใครใดๆนะคะในในกระดาษหน้าซองจดหมายนะหรือถ้านักเรียนจะส่งมาทางไปรษณีย์หนูก็ใส่ที่อยู่มุมซ้ายบนแล้วก็ที่อยู่ผู้รับตรงกลางของซองจดหมายนะคะแล้วก็ติด stamp นะคะแล้วก็ไปส่งที่ตู้จดหมายนะคะ อย่าลืมนะข้อปฏิบัติในการเขียนจดหมายต้องคำนึงถึงมารยาท นะคะต้องเลือกกระดาษที่ ไม่ฉูดฉาดสะอาดสีสันที่มันเบาสบายตานะลูกไม่มองแล้วมันไม่ปวดตานะคะสองเขียนให้ถูกแบบของการเขียนจดหมายคำขึ้นต้นอยู่ตรงไหนที่อยู่ตรงไหนวันที่ตรงไหน เนื้อจดหมายคำรับรองให้ถูกต้องตามรูปแบบของจดหมายแต่ละประเภทนะใช้คำและภาษาที่ถูกต้องเหมาะสมกับบุคคล ลายมือก็ต้องสวยเพราะเขียนผิดความหมายเปลี่ยนเว้นวรรคผิดความหมายก็เปลี่ยนนะให้ระวังไม้เอกไม้โทลายมืออ่านง่ายมีระเบียบสะอาด ถ้าส่งจดหมายทางไปรษณีย์ก็จ่าหน้าซองด้วยเลขรหัสไปรษณีย์ที่เป็นเลขอาราบิกนะลูกนะติด stamp ให้เรียบร้อยแล้วก็ไปนำส่งตู้ไปรษณีย์หรือเอาไปส่งข้างในที่ทำการไปรษณีย์ได้เลย เนาะวันนี้คลิปการสอนเขียนจดหมายลากิจ ก็มาถึง เฟรมสุดท้ายแล้วก็อยากจะฝากให้นักเรียนได้เขียนจดหมายตามตัวอย่างแล้วก็เอาให้คุณครูตรวจทานลงในอัลบั้มของตนเองแล้วก็สร้างจดหมายลากิจของตนเองขึ้นมานะคะเอาลงในอัลบั้มของตนเองแล้วคุณครูจะมาเช็คนะลูกหากมีข้อสงสัยก็ทัก inbox มาถามคุณครูได้ตลอดเวลาและต้องขอบคุณลูกๆนักเรียนที่อยู่กันมาจนจบคลิปและขอบคุณผู้ปกครองทุกคนนะคะทุกท่านเลยที่ช่วยเอ่อเป็นอีกกำลังหนึ่งช่วยคุณครูสอนลูกๆนักเรียนของเราแล้วก็กำกับการทำงานนะคะเอาใจใส่เป็นช่วยคุณครูนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ